มาถึงกล่องสุดท้ายที่เราจะเปิดกันแล้วนะครับสำหรับ Magic The Gathering ชุด Tarkir Dragonstorm นะครับซึ่งกล่องที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือกล่อง Bundle นะครับก็เป็นกล่องที่รวมทั้งซองการ์ด Play Booster แล้วก็ของต่างๆสำหรับผู้เล่นที่อยากจะกระโจนเข้าสู่โลกของพายุมังกรนะครับซึ่งภายในกล่องนี้จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับ เปิดกล่องที่จากด้านข้างตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวแป๊บนะครับ โอเค อันนี้เป็น เหมือนใบโฆษณาหรือเปล่า นะฮะ น่าจะเป็น เป็นแบบ ใบโฆษณานะฮะ แล้วก็อันนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือกล่องใส่การ์ดนะครับเป็นกล่องกระดาษแข็ง แบบกล่องกระดาษแข็งค่อนข้างหนานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์แล้วก็เคาน์เตอร์ตัวบวกพลังชีวิตบวกเลือดนะฮะแล้วก็ตัวที่คั่นการ์ด สำหรับใส่ในกล่องนะครับแล้วก็เปิดมา อันนี้ก็จะเป็น ลูกเต๋าสำหรับ นับพลังชีวิตนะครับเป็นไซส์แบบใหญ่พิเศษนะซึ่งใหญ่กว่าของ Prerelease Pack นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็น ซองการ์ด land นะครับแล้วก็ จะมี Play Booster ให้ อันนี้4ซองนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก5ซองเป็น9ซองฮะซองสีขาวอันนี้มี2ซองนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะฮะ ก่อนอื่นเรามาดูซองสีขาวนี้ก่อนนะครับก็น่าจะเป็นซองการ์ด land นะครับซึ่ง มีอย่างละ15ใบนะครับก็ ซองหนึ่งก็จะเป็นแบบ ซองที่ไม่ฟอยล์นะครับอีกซองหนึ่งก็จะเป็นซองฟอยล์นะฮะ ก็โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบไม่ฟอยล์นะครับแล้วก็เป็น full art เป็น full art ด้วยนะฮะโทษกับหัวนะฮะ มีเป็น full art อยู่5ใบนะครับ แล้วก็เป็น แบบธรรมดานะครับ อีก10ใบนะครับ โอเคแล้วก็ซองนี้ ซองนี้ก็แบบเป็นแบบฟอยล์นะฮะแล้วก็แล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ด promo นะครับประจำ บล็อกนี้นะฮะ ก็เป็น land แบบฟอยล์นะครับซึ่งก็เป็น full art 5ใบเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น land แบบธรรมดา ซึ่งก็เป็นแบบฟอยล์เหมือนกัน ต่อไปเรามาดูซอง Play Booster กันนะครับ ก็ผมจะเปิดให้ดูทั้ง 9 ซองเลยนะครับ จะได้รู้กันไปเลยนะครับว่า ในกล่อง Bundle เนี่ย Play Booster จากกล่อง Bundle เนี่ยมันจะมีโอกาสออกการ์ดอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็หลังจากที่เราเปิดครบทั้ง 9 ซองนะครับ เราก็ได้การ์ดที่หายากออกมา 3 ใบนะครับ ก็คือเป็นการ์ดระดับ Mythic 2 ใบนี้นะฮะ แล้วก็เป็นการ์ดกรอบ Draconic นะครับ 1 ใบนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือได้การ์ดที่เป็นกรอบพิเศษแบบนี้มาใบเดียวเองนะฮะ แล้วก็พวกการ์ดที่เป็น borderless หรือว่าการ์ด reversible เนี่ยเราเปิดไม่เจอเลยนะฮะ ก็ได้มาเป็น Draconic ใบเดียวนะฮะ โอเค ก็สำหรับชุด bundle นะฮะ ก็เป็นชุดที่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่เล่นการ์ด Magic อยู่แล้ว แล้วอยากจะแบบได้การ์ดใหม่ชุดใหม่เพื่อที่จะเอามาสะสมหรือว่าจัด deck นะครับ ก็สามารถมาที่กล่อง bundle นี้ได้นะครับ ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าทั่วไปนะครับ ก็สำหรับการเปิดการ์ด Magic The Gathering ชุด Tarkir Dragonstorm ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ